วันนี้มาทำเค้กแต่งงานกันค่ะ จากคลิปก่อนหน้าพาไปจัดเค้กมาแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพาเล่าให้ฟังว่าเราจะทำเค้กกันยังไงนะคะ เค้กก้อนนี้เราเลือกทำเป็นเค้ก butter ค่ะ เนื้อเขาจะชุ่มชื้นแล้วก็มีความแน่นแล้วมีความนุ่ม ซึ่งเรามองว่ามันสามารถขึ้นชั้นเป็นเค้ก3ชั้นได้ โดยที่เขาไม่เสียรูปทรง จากนั้นนะเราจะมาสไลด์เค้กเพื่อเอาแผ่นสีน้ำตาลเนี่ยด้านบนออก เพราะว่าเรามองว่าเวลาที่ตัดเค้กออกมาแล้วมันเห็นขอบสีน้ำตาลเนี่ยมันดูเป็นขัดๆนิดนึงเนาะ อยากให้มันเป็นสีครีมแล้วก็สีของเค้กเลยนะ สีครีมขาวๆแล้วก็สีของเค้กเลย ตอนเราปาดนะคะ เราจะปาดแบบนี้ทำเรียบขึ้น3ชั้นเลย จากนั้นเราก็จะเอามาขึ้นชั้นแบบนี้ค่ะ พอขึ้นชั้นเสร็จนะคะ เราจะเอาครีมโบ๊ะเลยค่ะ ทุกชั้นเลยนะ เพื่อที่จะให้เขามีปริมาณครีมเนี่ยในการทำเรียบที่ง่ายขึ้นนะคะ ก็จะโบ๊ะครีมทุกชั้นแบบนี้ไว้ก่อนค่ะ ใครที่อยากลองหัดทำนะคะ อาจจะแบบว่าลองใช้ถุงบีบนะคะ ช่วยโบ๊ะครีมลงไปก่อนนะคะ เพื่อให้มันง่ายขึ้นเนาะ จากนั้นเราก็จะใช้ตัวทำเรียบค่ะ โดยการทำเรียบอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้เราเลือกใช้เป็นตัวทำเรียบแบบใสนะคะ เห็นไหม มันจะทำให้แบบว่าเหมือนมันทำเรียบได้ง่ายขึ้น พวกฟองอากาศพวกนี้ ตัวทำเรียบแบบใสตัวนี้ค่ะ จะเก็บได้หมดเลยทำให้เค้กก้อนนี้ค่ะ ดูทำเรียบได้ง่ายขึ้น จากนั้นค่ะ วิธีการนี้ใครมองว่าแบบว่าเฮ้ยมันเป็นการทำลายง่ายๆนะ คือตอนที่เราไม่ตั้งใจทำอะทุกคน มันจะเค้กไม่เรียบแบบนี้ง่ายๆเลย แต่พอเราตั้งใจที่จะทำให้เขาเกิดลายที่แบบไม่ตั้งใจอะมันจะยากขึ้นนิดนึงตอนนี้เราจะแต้มครีมไปเพื่อทำให้เค้กอะดูไม่เรียบ เป็นจังหวะของครีมเป็นคลื่นที่โผล่ขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะคะ พอได้แล้วเราจะไปแต่งตัวแต่งกันเลย คือใบไม้ที่เราได้มาค่ะ มันสีเข้มนิดนึง คราวนี้ว่าเราเลยทำยังไงดีนะ ให้มันสี drop ลง เราก็เลยใช้ airbrush ทุกคน airbrush เป็นสีแบบเงินเงินเทาๆอ่ะ เพื่อจะ drop สีใบไม้ลง เป็นสีที่กินได้นะคะ แล้วเราก็มาทำการแต่งดอกไม้กันต่อค่ะ ดอกไม้ในวันนี้เลือกเป็นสีธีม old rose เพราะว่าในธีมงานเขาเนาะเป็นสี old rose นะ แล้วก็มีสีเขียวแซม ซึ่งก็ใช้ใบนะคะ เป็นตัวช่วยทำให้เค้กก้อนนี้มีสีเขียว เพราะธีมสีที่ลูกค้าส่งมานะคะ ก็จะเป็นธีม old rose แล้วก็แซมเขียวแบบนี้เลยนะคะ เรามองว่ามันเข้าธีมสุดๆ และเราก็ได้เค้ก3ชั้นที่แต่งดอกกุหลาบธีมสี old rose แซมสีเขียวเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะวันงานนะคะ เราก็เอาไปจัดหน้างาน ซึ่งพอไปจัดหน้างานเนี่ยคอนเซปต์คือในห้องโถงเนี่ยเป็นสีเขียวเนาะมีแต่งสีเขียวแบบนี้เลย แล้วก็มีแซมดอกสี old rose ขนาดเค้กที่ทำไปเป็นไซส์ 20 ปอนด์นะคะ ดูพอดีกับห้องโถงเลยค่ะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป